โอ้ยจับจองที่นั่งกัน เนี่ยครับนะนะก็ รู้สึกว่าช่วงแถวหน้ากระชังปลากระชังเขียวนะครับ ก็มีนานานักตกปลาเยอะเหมือนกันนะครับผมที่เข้ามาตกที่คลอง เจ๊กหรือคลองขุดใหม่หรือคลองวัดเจดีย์หอยนะครับต่างคนต่างเรียกนะครับในพื้นที่นี้ ก็ไม่รู้เขาเรียกคลองอะไรกันแน่นะครับ ก็ คนเยอะครับวันนี้ ก็ได้มีโอกาสได้ขี่รถมาดูแล้ว ผมก็ จะเข้าไปตกหมายข้างในนะครับ แต่ไม่รู้จะมีที่ลงหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าคนเยอะมาก ครับ เจ็ดหวดเจ็ดไหก็จัดการแล้วครับผม เป็นนินโบโบเลยนะครับ อืม นู่นครับมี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 เหน็บนาวัดด้วยนะครับนาวัดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ครับตัวที่สามตัวที่สี่แล้วครับของวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ โน๊ตคนเป็นลำคนชอบตกปลา วันนี้ก็ได้พาพี่ๆน้าๆ ท่านที่ชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับมาตกปลาที่คลองขุดใหม่หรือคลองวัดเจดีย์หอยนะครับ ก็มาซ้ำที่เดิมครับผมเคยมาอาทิตย์ก่อนนะครับ อาทิตย์ก่อนมาไปแล้วรอบนึงที่มากับเจ็ดหวดเจ็ดไหนะครับอาทิตย์นี้เจ็ดหวดเจ็ดไหก็มาเหมือนเดิมครับ แต่ วันนี้นะครับเข้าอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคครับตอนลงเบ็ด ก็มีตัวมาฉวย สามสี่ ตัวครับเป็นปลานิลนะครับ วันนี้ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับผม กับการที่ผมมาตกปลานิลอีกครั้งนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีตัวไหม ได้เยอะได้น้อยขนาดไหน จะมีปัญหานู่นนี่นั่นไหมกับการตกปลานิลนะครับเพราะผมไม่ใช่การสายตกปลานิลโดยธรรมชาติครับ เรามา รับชมกันได้เลยครับผม เจ็ดหวดเจ็ดไหครับผมโบ้คนปั้นลำ ฝั่งนู้นนะครับรถคันสีขาวๆก็เป็นน้าวัดนะครับรู้จักกับกันอยู่นะครับผม อาทิตย์ก่อนผมก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็อาทิตย์ต่อมาหน้าหน้าวัดเขาก็มาซ้ำนะครับเขาก็ได้ไปเยอะ อาทิตย์นี้ผมก็ มาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ก็ลองดูเปิดหมายใหม่ครับจุดนี้ โอ้โหตัวนี้ครับมาดูตัวนี้ครับ กดแรงครับผมโอ้ยงัดเป็นปลาลอยหลุดอีกแล้วมั้ง เดี๋ยวเป็นปลาครับ เป็นปลานิลนะครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว ดูครับ ไปไหนปลาอะไร ครับเป็นน้องนินครับผม ไซส์ปลาเค็มครับฝ่ามือพอดี ติดกับเยี่ยมโลยอดเมียงนี่ยังปล่อย อ่อน เอาเอา แมนแมน โบตัวยัง ปลานินครับ ที่แรกนึงท่าน อืมโบแล้วผม
อโยอโย
นี่ครับปลานินใหญ่ครับจ้องตั้งนานครับผม
นะ
เล็มตะกร้ออยู่ยิบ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  ใหญ่เหมือนกันครับตัวนี้ หลอมหลอม
เออจำไม่เอา
ลูกนวลจันทร์ครับผมนวลจันทร์นวลจันทร์เข้าครับ
มีปลาเกีย
ลูกนวลจันทร์เข้าครับ น้องนวลจันทร์ ใช้กำลังปิ้งครับผม ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับผมฝนไล่ครับ ดูท้องฟ้าครับ มืดสนิทเลยนะครับผมน่าจะมาแรงครับรอบนี้ ก็คงต้องเก็บของหลบในรถนะครับ ก็ถ้ามีตัวหรือผลงาน หรือฝนหยุดไวก็ จะมาตกต่อนะครับผม ก็โอเคครับขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ หลบฝนกันก่อนสักแป๊บ
นี่เลยนะ อ่ามันมาแล้วมันมาแล้ว เจ้ามาแล้ว อ๋อฮอตตุง <laughs> ตัวสวยด้วยตัวสวยด้วยมาอีกแล้วครับท่าน
ครับ ตัวนี้ครับผม มีครับ สวยๆครับผมตัวนี้ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากครับสำหรับปลาคลองนะครับ
เจ๊คอย เจ๊คอย
สุดๆครับตัวนี้ ไซส์ปิ้งไซส์ย่างครับผม ถ้าเป็นตลาดปิ้งย่างก็ตัวละร้อยยี่ครับไซส์นี้ เป็นลูกปลานวลจันทร์ครับผม ปลานวลจันทร์หรือเปล่าหรือปลากระบอกนี่แหละครับไม่รู้จัก นี่เด้
อืมอืมอืม
เอากี่เอากี่แก้วครับ
สองสอง อามะโคตรโหด หัวหน้า
โหดโหดครับผม สวยๆล้ำๆครับ ปลานิล ไซส์ทอดครับตัวนี้
อืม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 
ท่านี้อยู่เนาะ
อืมอืม
ใสครับตัวนี้
บทโหดเหมือนเดิมครับ
ครับตัวนี้โอ้โห
มาดามาดา
กำลังสวยครับ ล้ำๆ เมื่อกี้นะครับก็ปลาก็ได้เข้ามากินสองตัวติดเลยนะครับผม แต่ดูแล้ววันนี้ไม่ใช่ปลาฝูงนะครับ ถ้าปกติเจอปลาฝูงมันจะจัดกว่านี้นะครับ อันนี้เหมือนปลาจรหรือปลาโดนแหโดนข่ายมามาทีละตัวสองตัว มาทีละคู่ครับผม คลองนี้ที่ผมเคยเจอนะครับ มันจะมาแบบเป็นฝูงครับกินรัวๆเบ็ดสามสี่คันเอาไม่ทันครับผมนี่ข้างหลังเอาอีกแล้วครับ อืม อืมเอาครับเจ็ดหัวเจ็ดไหเล่นแล้วครับอืม อืม ตายไม่ตายตายไม่ตายอืมเอาเอาขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โหดครับผมโหด เป็นไงครับสายโหดสายโหดนุ่น มีการเย้ยเย้ยฝั่งตรงข้ามด้วยครับอืมเย้ยเย้ยหน้าวัดนะครับ มาดูตัวปลาตัวนี้ครับผม โอ้ยเบ้งเบ้งครับ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดครับ
รอจังหวะ ทรง
ไซส์ร้อยยี่สิบครับผม ปลาตัวนี้ไซส์ร้อยยี่สิบนะครับ ปลาย่างเกลือร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ไซส์นี้ ใหญ่เอาเรื่องครับผม ไปไหนพวกไปก็ได้
เร็ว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  โอ้ยงานงานงานทิ้งเนี่ย เร็ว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 
ไม่ใช่ครับพี่หนุ่ม
กินอยู่นี่ลองเดียวด้วย
ห้าสี่สามสองบดโหดเท่าอ่ะ
โน่ นี่ไหม
เห็นบ่ ตัวนี้ก็เท่าฝ่ามือครับผมไซส์ปลาเค็มครับ หลอมๆครับ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับผม ก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บอุปกรณ์เก็บของกลับบ้านครับ แล้วก็จะส่งงานปลารวมให้นาๆได้รับชมกันนะครับว่า เยอะน้อยขนาดไหน คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดถูกประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
นั่น มันจะปั้นอยู่เขาว่า
ก่อนอื่นก่อนใดก็
มียากัน
ขอขอบคุณ
วันแหนะ
เอฟซี ทุกคนนะครับที่ติดตามผม แล้วขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์และไลค์ทุกไลค์นะครับ เป็นประโยชน์แก่ตัวผมอย่างยิ่งนะครับต้องขอขอบคุณมาก ไปครับผมเดี๋ยวเก็บเบ็ดแล้ว ชมผลงานกันนะครับ ก็โอเคครับผมเก็บของเก็บอุปกรณ์กันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาชมผลงานปลารวมวันนี้กันได้เลยครับ ก็จะเป็นผลงาน ปลารวมวันนี้นะครับ จากเจ็ดหวดเจ็ดไหเจ้าเดิมนะครับผม เป็นคนส่งงานให้ผมตลอดครับเวลามาตกปลากับผมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอาเรื่องนะครับเป็นผลงานปลานิลนะครับ ฟังเป็น อ่า นั่งลงเจ้า นี่ครับ เป็นผลงานปลานิลนะครับ สวยๆครับผม ไซส์กำลังสวยไซส์ปลาเค็มปลาทอดครับ ก็โอเคครับผมจากคลิปนี้ ก็ยังเอาตัวรอดจากปลานิลได้นะครับถึงไม่เยอะแต่ก็ ไม่น้อยนะครับกำลังพอดี คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ